วันนี้มาพูดถึงเรื่องของตัวเลขอีกเช่นเคยครับแต่ตัวเลขวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของอายุของตัวเลข ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนและแนะนำให้การจัดตัวเลขนะครับอ่ะเป็นอย่างไรครับการจัดตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์หลายคนก็บอกว่าจัดอย่างไรดีอาจารย์วันนี้อาจารย์จะมาวิเคราะห์ให้นะครับแล้วก็มาเรียกว่ามาแชร์กันนะครับให้ท่านได้รู้ว่าเออ ตัวเลขมันมาจากไหนแล้วมันมีอิทธิพลอย่างไรและตัวเลขควรวางอย่างไรกับอายุของคนนะแปลกนะฮะฉะนั้นวันนี้ลองมาดูนะครับว่าอาจารย์จะอธิบายดังดังนี้นะครับให้ท่านได้รู้กันนะครับแล้วก็เอาไปใช้กับในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ได้ เลขหนึ่งนะฮะความหมายของเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะครับก็เปรียบของอายุคนนะฮะอายุของเด็กที่หนึ่งขวบถึงสิบขวบเลขหนึ่งนี่นะฮะเช่นทำไมเราต้องใช้เลขหนึ่งสี่หนึ่งห้าเพราะเด็กขณะนี้กำลังต้องเรียนหนังสือวัยสิบสี่ สิบห้าปีต้องเรียนหนังสือนะครับต้องเรียนหนังสือกันฉะนั้นเลขหนึ่งสี่หนึ่งห้าจึงมีความจำเป็นนะครับใช้ในการที่เสริมเข้าไปในเรียกว่าในการเรียนรู้ของบรรดาเด็กๆนะเด็กๆที่เข้าเรียนนะฮะเรียนตั้งแต่อายุหนึ่งขวบขึ้นไปจนถึงสิบขวบนะฮะวางตัวเลขหนึ่งสี่หนึ่งห้าเข้าไปอย่างนี้ถือว่าเป็นเลขที่ดีนะฮะนี่คือความหมายนะครับแล้วก็เลขหนึ่งห้าคือคนอุปถัมภ์ก็ใครอุปถัมภ์ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นแหละครับเป็นคนดูแลและอุปถัมภ์และหนึ่งห้าคือการเรียนรู้ฉลาดนะฮะนี่ฮะ จึงใช้เลขหนึ่งสี่หนึ่งห้านั่นเองครับนี่คือความหมายของตัวเลขกับอายุคนนะครับต่อมานะครับท่านผู้ชมครับตัวเลขนะฮะตั้งแต่ยี่สิบปีถึงสามสิบปีความหมายคืออะไรครับยี่สิบถึงสามสิบปีนั่นหมายความว่าเป็น เลขกลุ่มที่ท่านกำลังวัยรัก บวกกับวัยเรียนด้วยนะครับจึงเป็นเลขเสน่ห์เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นคือเลขสองฮะสอง สาม สอง สี่ สอง หกอย่างนี้ครับถือว่าเป็นเลขของกลุ่มความรักนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับระหว่างอายุที่ยี่สิบนะครับถึงสามสิบปีเห็นไหมล่ะครับนี่คือตัวเลขนะฮะถ้ามาวางฉะนั้นพอเราวางตัวเลขถ้าต้องการหนุ่มสาวต้องการมีความรักมีคนให้ความอะไรกว่าสนใจนะฮะหรือเป็นเลขของเสน่ห์เมตตามหานิยมการเจรจาไปไหนใครรักนะครับในวัยนั้นก็ต้องวางตัวเลขให้เขานั่นคือวางตัวเลขกลุ่มสอง สาม สอง สี่ สอง หกอย่างนี้เป็นต้นครับคือมีเลขสองเข้ามาเกี่ยวข้องเห็นไหมล่ะครับท่านผู้ชมครับนี่คือความหมายของตัวเลขต่อมา อายุตั้งแต่สามสิบปีท่านผู้ชมครับอายุตั้งแต่สามสิบปีขึ้นไปถึงสี่สิบปีนั่นคือวัยฉกรรจ์นะครับเป็นวัยที่กำลังใช้แรงงานขยันเป็นชอบไปซ้อมนะครับฟุตบอลตีกอล์ฟหรือว่าออกไปแข่งจักรยานมอเตอร์ไซค์นะครับหรือเป็นการทำกิจกรรมต่างๆนักมวยนักกีฬาอะไรก็แล้วแต่กันว่านะฮะหรือทำงานขยันในการที่จะเรียนรู้นะครับมีกำลังที่วัยฉกรรจ์นั่นต้องใช้เลขสามเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นคือเลขอะไรครับกลุ่มสามห้านะครับสามหกนะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือสามเก้าเข้ามาเกี่ยวข้องก็ดีมากทีเดียวครับคือมีเลขสามเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองครับท่านผู้ชมครับนี่คือตัวเลขของการทำงานของวัยที่อายุสามสิบปีก็จะมีความขยันขันแข็งตามอายุนะครับตัวเลขก็เลขสามต้องใช้เลขสามมาเกี่ยวข้องนะครับ ต่อมาเลขสี่พออายุสี่สิบปีถึงห้าสิบปีเกิดอะไรขึ้นครับเริ่ม ทำธุรกิจแล้วเลขสี่คือการเจรจาค้าขายเลขของพาณิชย์เลขของการพูดการเป็นเซลล์การติดต่อนะครับหรือเปิดร้านของตัวเองค้าขายมีกิจการของตัวเองต้องใช้เลขสี่เข้ามาเกี่ยวข้องเช่น สอง สี่นะครับหรือว่าสี่ หกอย่างนี้นะครับสี่ ห้าอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองครับท่านผู้ชมนี่คือความหมายของการวางตัวเลขในกลุ่มของ อายุกับตัวเลขนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเห็นไหมครับอายุคนก็ช่วงนี้ก็สี่สิบถึงห้าสิบจะขยันขันแข็งในเรื่องของอยากจะมีกิจการของตัวเองอยากจะมีร้านของตัวเองอย่างหลังจากเรียนมาเยอะเที่ยวมาเยอะนะครับ ข้ามพ้นวัยหนุ่มสาวมาแล้วก็จะใช้ตัวเลขกลุ่มนี้นี่แหละครับในการทำธุรกิจนั่นเองคนจีนถือว่าเลขสี่เหมือนเรือสำเภาชอบไปค้าไปขายไปต่างแดนนั่นเองแหละครับนี่คือความหมายของช่วงอายุเลขตัวเลขเลขสี่นะครับถึงสี่ สี่สิบนะฮะสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามถึงถึงห้าสิบปีอ่าต่อมานะครับเมื่อวัยข้ามเข้ามาถึงอายุห้าสิบปีนะครับห้าสิบ เริ่มเก็บสมบัติละห้าสิบถึงหกสิบนะครับก็ต้องใช้ตัวเลขกลุ่มไหนครับเลขห้าห้าห้าหกนะครับหกห้าห้าหกนะครับห้าเก้าห้าห้าอย่างนี้เป็นต้นหรือห้าสี่ก็ได้อย่างนี้เป็นต้นครับนี่คือความหมายของตัวเลขที่ใช้เก็บสมบัติแล้วที่นี่รักสมบัติรักบ้านไม่อยากไปไหนแล้วครับเลขห้าคือความมั่นคงใช้สติคือความอยากอยู่กับบ้านไม่อยากไปไหนห้าสิบปีถึงหกสิบปีนะฮะอยากอยู่กับบ้านเรือนปลูกต้นมงต้นไม้ไปอะไรไปอย่างนี้ครับแล้วก็ดูแลลูกหลานมีทำอะไรก็จะมีสติไม่ดื้อไม่รนไม่ไปซิ่งสมัยเหมือนสมัยก่อนย้อนกลับไปถึงอดีตตอนที่ท่านอายุที่เท่าไหร่ครับอายุที่ในช่วงยี่สิบกว่าเขานึกถึงโอ้ยเราเป็นอย่างนี้เลยเหรอขนาดนี้เลยเหรออายุสามสิบแหมเราดื้อขนาดนี้เราขับรถปีนเขาได้เลยเหรอนะฮะนะแล้วก็รวมถึงเป็นนักกีฬาที่ไกลๆแต่ตอนนี้เราห้าสิบถึงหกสิบเราไม่สามารถทำได้แล้วนี่คือการปล่อยวางตัวเลขก็คือกลุ่มห้า ห้าสิบถึงหกสิบจะเป็นเช่นนี้ต่อมาเลขหกสิบถึงเจ็ดสิบก็จะมีเรื่องของการทุกข์เจ็บป่วยนะครับเลขเจ็ดเข้ามาเกี่ยวข้องนี่นะฮะ เลขหกเข้ามาเกี่ยวข้องนี่นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยเจ็ดสิบ แปดสิบขึ้นมานี่นะครับก็จะเข้าวัดและเก้าสิบปีก็คือนิพพานนะครับนั่นก็คือนะฮะก็หมายความว่าการเลขเจ็ดก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเลขทุกข์เรื่องสุขภาพร่างกายนะครับนะฮะเลขแปดก็เริ่มนั่งสมาธิสวดมนต์เห็นสวรรค์เห็นอะไรอย่างนี้ครับนี่คือเรียกว่าเลขแปดเลขเก้านะครับก็คือการปล่อยวางก็คือหมายความว่าพอเริ่มอายุ เก้าสิบปีขึ้นไปก็เริ่มปล่อยวางนะครับไม่ต้องการสิ่งใดแล้วนะครับเหมือนกับอยากจะได้สวดมนต์อยากจะเข้าหาพระนะครับแล้วก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนั่นครับนี่คือความหมายของตัวเลขครับท่านผู้ชมครับฉะนั้นก่อนที่จะจัดเบอร์โทรศัพท์หลายคนนะครับผันตัวจากการอ่านหนังสือเพียงเล่มเดียวนะครับเรามาเขียนเนี่ยเราก็จัดให้ผิดพลาดเยอะนะฮะท่านผู้ชมเราต้องวิเคราะห์ให้เป็นต้องรู้ลึกๆว่าตัวเลขนั้นมาจากไหนใช้งานอย่างไรให้ถูกวิธีแล้วจัดมันจะมีแต่ผลดีๆครับท่านผู้ชมครับผมเองนะฮะอยู่ในแวดวงของการเขียนหนังสือหนังสือเนี่ยผมเขียนหลายเล่มนะครับนี่นะฮะเห็นนะครับเยอะเลยนะครับที่เขียนไว้นะครับตอนนี้ก็ไม่ได้จัดจำหน่ายแล้วนะครับเพราะว่าตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศก็เก็บกลับคืนมาแล้วเพราะว่าหมดแล้วกว่าหมดสัญญานะครับนะครับผมก็เขียนเยอะนะฮะเนี่ยอาจจะเคยเห็นกันนะครับผมเองเขียนหนังสือหลายเล่มนะครับแล้วก็อยู่ในแวดวงของความเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยมานานพอสมควรนะครับฉะนั้นจึง รู้เรื่องแล้วก็ตัวเลขมากมากมายจากครูบาอาจารย์นะครับไม่ใช่ผมเองเป็นผู้วิเศษจากครูบาอาจารย์ที่สอนมาทั้งไทยและก็จีนในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขจึงนำให้ท่านนั้นเป็นความรู้นะครับและคลิปต่อไปยังมีท่านผู้ชมครับสนใจในเรื่องของตัวเลขเบอร์มงคลเลขมังกรอยากให้กระผมจัดให้ยินดีให้คำปรึกษารวมถึงวัตถุมงคลด้านหลังนี้นะครับเป็นรูปพระพิฆเนศและอื่นๆนะครับทักไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาและยินดีพูดคุยกันทางไลน์นะครับทางเฟซเนี่ยอาจารย์จะไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่นะครับและไม่ค่อยได้ตอบนะครับเพราะว่าอาจารย์ไม่มีแอดมินอาจารย์ตอบเองฉะนั้นจึงสะดวกในเรื่องทางไลน์มากกว่าหรือโทรสายตรงมาหาอาจารย์เลยก็ได้วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับตัวเลขสวยๆและอย่าลืมนะครับจัดไม่ได้หาไม่เป็นโทรมาหาอาจารย์อาจารย์ยินดีให้คำปรึกษาวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ